ต่อมาหนังสือพิมพ์สยามนิกรฉบับวันที่ 4 ธันวาคมได้เสนอข่าวว่าจอมพลถนอมกิตติขจรนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้รัฐบาลสามารถจับกุมกบฏ3 ธันวาได้แล้วทั้งหมด 5 คนแต่ยังไม่เปิดเผยรายชื่ออีกทั้งจอมพลถนอมกิตติขจรยังให้สัมภาษณ์ว่าแผนการของผู้ก่อการร้ายนี้เท่าที่ทราบคือจะมีการจับกุมบุคคลสำคัญหลายคนโดยจะใช้หน่วยทหารที่มีกำลังจากกรมกองต่างๆเข้าทำการในระยะระหว่างวันสวนสนามของราชวัลลภคือในวันที่ 3 ธันวาคม 2507 แล้วจะจัดตั้งรัฐบาลของตนขึ้นมาใหม่วันที่ 8 ธันวาคมหนังสือพิมพ์สยามนิกรรายงานว่าตำรวจได้จับกุมนายทหารที่ร่วมในกบฏ3 ธันวาเพิ่มเติมได้อีก 2 คนมียศร้อยเอกทั้งคู่ 10 ธันวาคมหนังสือพิมพ์สยามนิกรรายงานต่ออีกว่า 3 ใน 7 ผู้ต้องหาคดีกบฏได้ยอมรับสารภาพแล้วแต่ตัวการยังไม่ทราบแน่ชัดส่วนอีก 4 นายยังอยู่ในระหว่างสอบสวนนอกจากนั้นแล้วในวันที่ 14 ธันวาคมหนังสือพิมพ์สยามนิกรได้รายงานข่าวว่านายทหารชั้นผู้ใหญ่ได้เข้าเชิญตัวพลอากาศเอกนักรบบินนสิรีที่บ้านพักเพื่อนำตัวไปสอบสวน